ครับโดยทางด้านของกระทรวงพาณิชย์ครับก็แสดงความมั่นใจนะครับว่าขายข้าวได้ หนึ่งแสน ตันจากการเปิดประมูลข้าวผ่านตลาดสินค้าเกษตรล่วงหน้าแห่งประเทศไทยครั้งที่ หก วันนี้ครับขณะที่ผู้ประกอบการร่วมประมูล สิบเจ็ด รายคาดว่าเดือนมิถุนายนจะสามารถส่งเงินคืนกระทรวงการคลังได้ ห้าพัน ล้านบาทครับ วันนี้นายสุชาติสินรัตน์รองอธิบดีกรมการค้าภายในเป็นประธานการเปิดประมูลข้าวในสต็อกของรัฐบาลผ่านตลาดสินค้าเกษตรล่วงหน้าแห่งประเทศไทยหรือ เอเฟด ครั้งที่ หก ปริมาณรวมกว่า สองแสนสามหมื่น ตัน พร้อมเปิดเผยว่าการเปิดประมูลข้าวครั้งนี้มีผู้ยื่นซองรวม สิบแปด ราย เอกสารไม่ครบ หนึ่ง ราย ก็เลยเหลือ สิบเจ็ด ราย โดยมีการเสนอซื้อข้าวขาว ห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมด และมีการเสนอราคาส่วนต่างราคาอยู่ที่ระหว่างลบหนึ่งบาทเจ็ดสิบสตางค์ถึงลบสี่บาทต่อกิโลกรัม และข้าวหอมมะลิ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ชั้นสอง มีผู้เสนอซื้อในปริมาณกว่า สองหมื่นสามร้อยสี่ ตัน เสนอราคาส่วนต่างอยู่ระหว่างลบหนึ่งบาทหกสิบสตางค์ถึงลบหกบาทสี่สิบสตางค์ต่อกิโลกรัม ซึ่งการเสนอราคาครั้งนี้เป็นที่น่าพอใจ และจะมีการเจรจาต่อรองราคาในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ เพื่อให้ได้ราคาดีที่สุด คาดว่าขายข้าวได้ไม่ต่ำกว่าร้อยละห้าสิบของปริมาณข้าวที่นำมาเปิดประมูลในครั้งนี้ ด้านนายศักดาทองปลาดผู้ทำการแทนผู้จัดการตลาดสินค้าเกษตรล่วงหน้าหรือ เอเฟด กล่าวว่า กระทรวงพาณิชย์เตรียมเปิดประมูลข้าวสารในสต็อกของรัฐบาลผ่านตลาด เอเฟด ต่อเนื่องทุกเดือน เดือนละสองครั้ง ครั้งละไม่ต่ำกว่า สองแสน ตัน ไปจนถึงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยครั้งต่อไปจะเปิดประมูลในวันที่ สิบสอง มีนาคม และวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ปริมาณครั้งละไม่ต่ำกว่า สองแสน ตันคาดว่าสามารถระบายข้าวได้ หนึ่ง ล้านตัน ตามกรอบที่ตั้งไว้ในเดือนมิถุนายน ซึ่งจะมีการนำเงินส่งคืนกระทรวงการคลังได้ ห้าพัน ล้านบาทครับ
ผ่านมาเนี่ยเอเฟดระบายข้าวไปแล้ว สองแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน ตันเนี่ยจะมีรายได้ที่นำส่งรัฐบาลประมาณเกือบพันล้านนะครับแต่ตัวเลขนี้จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนื่องจากปริมาณข้าวที่ระบายผ่านเอเฟดเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกขณะเพราะฉะนั้นประมาณกันว่าถ้าถึงเดือนมิถุนายนนะจะสามารถมีรายได้ส่งรัฐบาลประมาณ ห้าพัน ล้านบาทครับในเบื้องต้นที่เรียนปรึกษากับทางอคสแล้วนะครับก็จะระบายผ่านเอเฟด ตัวตั้งในประมาณไม่ต่ำกว่า สองแสน ตันนะครับในแต่ละครั้งเพราะฉะนั้นเดือนหนึ่งก็จะน่าจะมีตัวมาตั้งระบายไม่ต่ำกว่า สี่แสน ตันนะครับ ซึ่งถ้าคาดหวังว่าระบายสองครั้งเนี่ยแต่ละครั้งจะปล่อยข้าวได้แสนตันเนี่ยเอเฟกก็สามารถที่จะปล่อยข้าวได้เดือนละ สองแสน ตัน เมื่อไปถึงเดือนมิถุนายนก็จะครบหนึ่งล้านตันพอดีครับก็เป็นไปตามแผนที่คาดไว้ครับ
อย่างไรก็ตามที่ผ่านมากระทรวงพาณิชย์ได้เปิดประมูลข้าวผ่านตลาดเอเฟดไปแล้ว ห้า ครั้ง อนุมัติขายข้าวไปแล้วปริมาณเกือบ สามแสน ตัน คิดเป็นมูลค่าเกือบ สามพัน ล้านบาท และในครั้งที่ หก นี้คาดว่าจะระบายข้าวได้เพิ่มเติมได้อีกกว่า หนึ่งแสน ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น ตัน หรือเป็นมูลค่ากว่า หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทครับ